คุณรู้ไหมว่าประกันสังคมนะคะไม่คุ้มครองสี่โรคนี้ เป็นอันที่ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าประกันสังคมนะคะให้ความคุ้มครองผู้ประกันตนนะคะได้หลากหลายวิธีด้วยกันนะคะแต่ก็ยังมีคนจำนวนมากนะคะที่ยังไม่ทราบว่า มันยังมีข้อยกเว้นนะคะสำหรับประกันสังคมที่ไม่ให้ความคุ้มครองนะคะหนึ่งก็คือว่าเรื่องการศัลยกรรมความงามนั่นเองนะคะมันเป็นความต้องการนะคะของตัวบุคคลเองนะคะที่ต้องการไปเสริมความสวยงามให้กับตัวเองนะคะข้อที่สองก็คือว่าภาวะที่มีบุตรยากนั่นเองนะคะเกิดจากสาเหตุของผู้หญิงเรานะคะประจำเดือนอาจมาไม่สม่ำเสมอหรือว่ามีอายุเกินสามสิบห้าปีขึ้นไปแล้วอาจมีภาวะความเสี่ยงในการที่จะมีบุตรยากนะคะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะทำให้ ข้างในของผู้หญิงเรานะคะที่เกี่ยวกับการที่ต้องมีลูกนะคะประสบปัญหานะคะข้อที่สามก็คือว่าการเปลี่ยนเพศนั่นเองนะคะเป็นความต้องการของตัวบุคคลเราเองนะคะที่ต้องการจะเปลี่ยนเพศจากผู้หญิงไปเป็นผู้ชายหรือผู้ชายมาเป็นผู้หญิงนะคะข้อที่สี่ก็คือว่าการผสมเทียมนะคะสาเหตุก็คือว่ามาจากการที่เรานะคะมีบุตรยากนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าสี่โรคนี้นะคะที่ประกันสังคมนะคะเขาก็จะไม่ให้ความคุ้มครองค่ะ